สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ ก็อยู่กับพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ วันนี้นะคะพิ้งค์พลอยจะพาไปชมบรรยากาศการ fitting ละครนะคะ ของปางเสน่หาไปชมกันเลยค่ะ
ตามมาส่องความหล่อความสวยของเหล่านักแสดงปางเสน่หา ละครแนวโรแมนติกแฟนตาซีจากค่ายดีด้า ครั้งนี้ได้พระนางตัวท็อปมาร่วมงานแบบแน่น ๆ ค่ะ ออฟชนะพลในบทเพชรและพอลคู่ปรับที่เคยเป็นคู่รักกับสาวมาดมั่นอย่างสีตรัง รับบทโดยแม็กกี้อาภา มาเจอกันครั้งนี้ปรับลุคใหม่เท่ทั้งคู่ค่ะ
กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งก็เหมือนเดิมจอยๆเหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
ทำไม
คือพี่ออฟไปทำอะไรมาไม่รู้หน้าเด็กลงมากเลย
ผอมลงผอมลงผอมลง
ออกกำลังกาย
เราก็ทำเหมือนเขาทุกอย่างเลยนะเรา ไม่เหมือนเดิม ก็จริงๆเสื้อผ้าวันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบดูดีนะคะ ดูแบบ modern เยอะเลย
ก็เรื่องนี้จะแบบใส่สูทเนียบเลยครับ ก็จะดูแบบเกาหลีนิดๆอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ชุดแรกเห็นคอเต่าเลยนะ
เขาเต่าเขาเต่า
ไม่อยากจะนึกถึง location เลย
เขาบอกว่า สภาพแดดอย่างนี้ เจอเขาเต่าเข้าไป หลังเปียกสิครับ
อีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายคนรอคอยโก้พิ้งค์พลอย comeback มาเจอกันอีกครั้งโก้วสินในบทเตชิตตำรวจหล่อใสพร้อมจับ พร้อมเป็นคู่ปรับกับวิญญาณสาวเสียงหวานรับบทโดยพิ้งค์พลอยปภาวดี เสื้อผ้าหน้าผมที่มา fitting วันนี้บอกเลยว่าเอาใจแฟนคลับสุดๆ ชุดเดรสเสื้อสูทปังมากค่ะ
สวยทุกชุด confirm รอดูได้
วิญญาณสาวเอ้ย
นั่นแน่ fierce สดใสนะ น่ารักแต่ก็จะมีความ เขาเรียกว่าเป็นกิมมิคเล็ก ๆ ที่เราอาจจะต้องแบบงงๆกลัวๆหรือว่าเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเหมือนตัวพิ้งค์พลอยเป็นวิญญาณ แต่ก็ดีนะ ถือว่าแบบแล้วก็เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เป็นผีอะวิญญาณ
อ๋อ เหมือนเราก็เคยร่วมงานกันแล้วเจอกันบ่อยวันนี้ก็ทำให้ทุกอย่างมัน
ฮะ
smooth มากขึ้น
ส่วนคู่นี้ก็มาเจอกันอีกครั้งแอมพีรวัตรประกบคู่กับสาวหมวยเกรทบุษริน คู่นี้ก็หวานไม่แพ้กันดูจากสีชุดสิคะ แต่ character จะหวานเหมือนเสื้อผ้าหรือเปล่าอยากให้รอติดตามค่ะ นอกจากจะมีชุดสวยๆให้ชมยังมีชุดของหน่วยคอมมานโดที่จัดเต็มให้นักแสดงได้ลองแบบเต็มเครื่อง ครบชุดแน่นๆ หาโอกาสได้ใส่แบบนี้ยากนะคะ ซึ่งโกจะต้องใส่ชุดนี้บู๊ตั้งแต่เปิดเรื่องค่ะ
เวลาที่เราถ่ายบู๊กันอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่หลอดจะหา stand-in ไว้ให้โอเคไหมครับ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าผมว่าผมอยากที่จะเล่นเองมากกว่าอยากจะเต็มที่กับทุกๆบททุกๆซีนที่ได้รับมอบหมายครับ
กล้อง cut แล้ว
กล้องคัดละ
ตกลงพี่หลอดจะหา stand-in ได้
พี่หลอดฝากด้วยนะครับ stand-in ผมฝากเลยนะครับผมก็อย่างน้อยสัก 3-4 คนเลยนะฮะ
ยังมีนักแสดงอีกคับคั่งที่มาทำให้เรื่องนี้สนุกครบรส ทั้งเอิร์ธณัฐนันท์เติ้ลปีติพล จอร์จถาปนัทอิงฟ้าเกตคำและอีกมากมาย รอติดตามและคอยลุ้นกับเรื่องราวของวิญญาณสาวเสียงหวานและปมฆาตกรรมน่าค้นหา ในละครปางเสน่หาเริ่มวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้ค่ะ
ก็ฝากติดตามชมละครเรื่องปางเสน่หาด้วยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ พักกันสักครู่และช่วงหน้ากลับมาเจอกัน
ที่ละครแนวโรแมนติกแฟนตาซีที่เตรียมลงจอให้ชมกับละครปางเสน่หา พามารู้จักกับบทบาทของพระนางอุ่นเครื่องกันก่อนจะได้ชมค่ะ เรื่องนี้ก็วศินรับบทเตชิตตำรวจหนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดี มุ่งมั่นทำคดีเกี่ยวกับยาเสพติดมากเป็นพิเศษ จนได้มาเจอกับเสียงหวาน วิญญาณสาวที่ความจำเสื่อมหาทางกลับเข้าร่างไม่ได้ จึงกลายเป็นภารกิจสำคัญที่เตชิตต้องหาวิธีช่วย ได้นางเอกพิ้งค์พลอยปภาวดีมารับบทนี้ค่ะ แฟนๆชาวด้อมโก้พิ้งค์พลอยที่รอผลงานของคู่นี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ความสนุกความน่ารักจัดมาให้ดูแบบเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
รับบทเป็นเตชิตครับ เตชิตก็เป็นตำรวจที่เป็นผู้กองที่ถูกให้พักงาน จนได้ มีสัมผัสที่ 6 แล้วเจอกับคนนี้คือเขาก็จำชื่อตัวเองไม่ได้ไงตอนที่เขาเป็นแบบเป็นร่างวิญญาณเนี่ยก็เลยตั้งชื่อใหม่ให้เสียงหวานดูแบบ
ใช่
ดูใสๆน่ารัก
ใช่เพราะว่าแบบตอนพูดเสียงหวานตลอดเลย
อันนี้น่าจะเป็นเสียงสองไม่ใช่เสียงหวาน
มันน่ารักอ่ะเนาะรู้สึกว่ามันเคมีมันเข้าจนทำให้เขาแบบเฮ้ยหันไปชอบแบบวิญญาณ
ใช่
เฮ้ย
ทุกอย่างมันดูจริงมาก มันแบบ มันดูจริง
เออ
ก็จะจิกแล้วก็ฉีกแล้วก็แบบขยำแล้วก็แบบกินนุ่นเข้าไปแล้วก็คายออกมา
เออฉีก เอามา แล้วก็เย็บใหม่แล้วก็ฉีกอีกหนึ่งรอบ
เออใช่ แล้วก็เอาไปตีแล้วก็เอาไปตีแหม
มันฟินขนาดเนาะ
<laughs> มันเยอะมันเยอะมันมีแบบหลายความรู้สึก
ได้แต่หนูอะใช่หนูเชื่อเลยนะว่าแบบทุกคนต้องชอบแน่นอนเพราะว่ามันซีนน่ารักน่ารักเยอะมากอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะสมกับการรอคอยแน่นอน
ใช่
ปางเสน่หาพบกันตอนแรกวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้นะคะ
พฤษภาคมเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ เลิกบุหรี่โทรฟรี 1600 จากสสส สำหรับวันนี้พิ้งค์พลอยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย ฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังไม่อยากตาย ฉันกลัวความจริง
รักคือปาฏิหาริย์ที่มี อยู่จริง